กลับมาชมช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับน้องสิงห์วรรณสิงห์ประเสริฐกุลสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังอยู่ในช่วงที่คุณจะพา เราออกไปข้างนอกอยู่ใช่ไหมครับ
ของขวัญปีใหม่ของผมฮะล่อมาจะท้ายปีอยู่แล้วนะฮะยังไม่จบเลยนะครับผม
ไม่รอพฤศจิกาธันวาค่อยมอบกันให้เสร็จแล้วครับ
<laughs> แต่ว่านี่เป็นเรื่องเดิมคือเรื่องของผู้ป่วยทางจิตแต่ว่ารอบที่แล้วเราไปอยู่ในโรงพยาบาลศรีธัญญาเป็นสิ่งแวดล้อมที่มีคนควบคุมมีคุณหมอมีคนดูแลรอบนี้เราย้ายไปใหม่ครับไปยังโซนท้องสนามหลวง
ครับ ไปที่
ไปดู
อ๋อที่มีผู้คน
ใช่ฮะ
ล่อนเล่พเนจรอะไรกันอยู่งั้นใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับแล้วในบรรดาผู้คนเหล่านั้นก็คือผู้ป่วยทางจิตที่ใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนนั่นเองครับผม
เวลามีน้อยครับงั้นไป
ไปเลยฮะ
ชมเลยครับ
ครับผม
1 เดือนที่แล้วนะครับการเดินทางของผมกับฟาริและชิงชิงสู่โลกปริศนาของผู้ป่วยทางจิตได้เริ่มต้นขึ้น โดยพวกเรามีโรงพยาบาลศรีธัญญาเป็นประตูด่านแรก ที่ช่วยพวกเราได้เข้าใจ ในสิ่งที่พวกเรามักเรียกกันอย่างติดปากว่าความบ้า ในมุมมองของผู้ที่ต้องคลุกคลีกับมันจริงๆ ทั้งจากมุมมองของผู้รักษา และจากมุมมองของผู้ป่วย สิ่งสำคัญที่เราได้จากศรีธัญญานะครับก็คือความเข้าใจครับ ความเข้าใจว่าอาการเหล่านี้แท้จริงแล้วก็คือความป่วยในแบบหนึ่ง ที่ไม่แตกต่างอะไรมากนักกับความป่วยทางกาย ซึ่งบางโรคก็รักษาให้หายได้ ส่วนบางโรคก็ต้องอยู่กับมันไปทั้งชีวิต และสำหรับผู้ป่วยนั้นนะครับด้วยแก่นแท้ของความเป็นคนแล้ว พวกเขาก็เป็นคนปกติ ที่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับเรามากนัก แล้วถ้ามันเป็นอีกแบบครับถ้ามันเป็นสภาวะที่ทุกอย่างผสมปนเปกัน พวกเราและเขาใช้ชีวิตร่วมกัน เดินอยู่บนถนนเส้นเดียวกัน เส้นแบ่งมันจะยังชัดเจนอยู่หรือไม่ มันจะมีสิ่งใหม่ๆอื่นๆให้พวกเราเข้าใจมากขึ้นไหม คำถามเหล่านั้นนะครับ นำพาพวกเรามาณที่แห่งนี้ครับ ชุมชนคลองหลอดซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนแออัดบริเวณริมท้องสนามหลวง
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่คลองหลอดนะครับซึ่งเป็นสถานปฏิบัติการของมูลนิธิอิสระชนนะฮะเป็นมูลนิธิ NGO ที่คอยดูแล คนไร้บ้านนะครับผมและคนไร้บ้านในจำนวนหนึ่งนั้นก็เป็นคนที่เป็นผู้ป่วยทางจิตเวชด้วยนะครับผมก็เขาก็จะพาเราตะเวนทั่วบริเวณสนามหลวงและคลองหลอดและพหุรัตน์ในวันนี้เลยเพื่อให้เห็นว่าชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ป่วยที่เราเห็นตามท้องถนนทั่วไปเนี่ยที่เราสงสัยกันตลอดว่าเขากินข้าวยังไงเขาตื่นกันยังไงเขานอนกันยังไงนะฮะเราจะได้เห็นกันหมดเลยนะครับวันนี้โดยที่แน่นอนว่าฟาริก็มากับผมด้วยฮะ
มูลนิธิอิสระชนนะครับมีศูนย์บัญชาการหลักเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กคันหนึ่งซึ่งถูกดัดแปลงให้เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ที่คนในมูลนิธิเรียกกันว่ารถโมบาย โดยเราได้พูดคุยกับคุณณทีและคุณจ๋านะครับซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของมูลนิธิอิสระชน เพื่อทำความเข้าใจพื้นที่นะครับก่อนที่จะออกเดินสำรวจกันในช่วงบ่าย
ที่นาทีเริ่มต้นได้ยังไงนะฮะ
เริ่มต้นได้ยังไงเริ่มต้นด้วยเป็นคนที่เห็นขอทานสมัยเด็กๆนะครับแล้วมีความสงสัย
ครับ
อืม
เป็นใครมาจากไหนแล้วก็เริ่มคุยกับเขาตั้งแต่ขอทานตั้งแต่อายุประมาณ 15-16 นะฮะ
แล้วเริ่มแรกที่พี่เข้าไปคุยไม่รู้สึกแบบ กลัวหรือประหลาดหรืออะไรอะ
คือพ่อแม่สอนให้มองคนเท่ากัน นะมาตั้งแต่เด็กๆเพราะคือคนเท่ากับคน พอคนแล้วก็เท่ากับคนมันทุกคนเท่ากัน
อืม
ไม่มีใครน่ากลัว
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นการพูดการคุยเราก็คือแค่สงสัยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเราพบว่าบางคนเป็นคนดีบางคนไม่ เป็นคนปกติทั่วไปกับบางเป็นคนป่วย ก็มีอยู่แค่สองอย่างเหมือนได้อ่านหนังสือ
อ่า อ่าอ่า
นะครับเราก็อ่านหนังสือแต่ละเล่มที่มัน ตื่นเต้นไป
อ่านมานาน20-30 ปีแล้ว
อ่านมา28 ปี
แล้วยังไม่เบื่อใช่ไหมเรื่องนี้ ยังมีเรื่องใหม่อยู่แล้วครับ
มันยิ่งออกมหากาพย์เพราะมันมีเรื่องใหม่อยู่ตลอดเวลา
อ่า
นะเหมือนกับอ่านหนังสือที่มันไม่มีวันจบ
คนที่อยู่ในถนนทุกคนไม่ใช่ผู้ป่วย
คนที่อยู่ในถนนทุกคน
แต่หลายๆคนมาป่วยในถนนใช่ไหมฮะ
เกือบทุกคนมาป่วยในถนนสมมติว่ามี100 คน40 คนเป็นผู้ป่วยแล้วเป็นผู้ป่วยที่ อาการปกติทั่วไปคนไม่มองไม่ออก บางครั้งคุยฟังรู้เรื่องมากกว่าคนที่นั่งในออฟฟิศด้วยกัน ด้วยซ้ำ มันทำให้หลายๆคนมันมานั่งพอมาเป็นอาสาสมัครเราสักพักมันเริ่มมานั่งงงว่า ตกลงสังคมที่เขาอยู่หรือสังคมที่ตรงนี้สังคมไหนมันเป็นสังคมปกติ
อืม แล้วเขามีการช่วยเหลือนอกสังคมตัวเองไหมคะอย่างเช่นเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นกลุ่มก้อนแบบเดียวกันแล้วก็ไม่ยุ่งกับอีกแบบพวกเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขากลัวมากกว่า
ต่างคนต่างกลัวกัน
เขากลัว พวกคุณมากกว่า ที่พวกคุณจะกลัวเขาด้วยซ้ำ
อืม อืม
ทำไมเขาถึงกลัวพวกคุณมากกว่าเพราะเขารู้ว่าเขารู้เลยนะว่าเขาสกปรกเขารู้แล้วเขาดูเหมือนกับว่าเขาต้อยต่ำกว่าพวกคุณ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยปลีกตัวเองไงเป็นปัจจัยทำให้ปลีกตัวเองไม่คุยกับคนอื่น
แล้ววงจรชีวิตเขาเป็นยังไงเขานอนตรงไหนกินข้าวยังไงทำงานอะไรอย่างเงี้ยช่วยเล่าให้ฟัง
วิถีชีวิตเขาวงจรชีวิตเขาในแต่ละวันไม่ได้แตกต่างจากพวกเราหรอก
นอนแถวไหน
ริมคลอง
อืม
รอบๆสนามหลวง
บนเสื่อหรือว่าไม่มีอะไรเลย
แล้วแต่ใครมีเสื่อก็ได้ปูเสื่อ
แล้วก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บ
ก็หาข้าวกิน
ทำอะไรต่อ ครับ
นะอาจจะเข้าวัด พระศรีมหาธาตุ
ครับ
อืม
ไปช่วยพระกวาดบ้านกวาดลานวัด
อืม
แล้วก็จะได้ข้าวมากิน เหลือจากการกินก็อาจจะมาวางขายหน่อยเมื่อพระให้ข้าวคนนี้แล้วที่เขาอาจคุณอาจจะเห็นกับข้าวคุณที่วางขายอยู่ข้างถนนให้คุณมีความสุขที่ได้เห็น เพราะว่ามันคือการได้ต่อชีวิตคนแต่ทุกอย่างชีวิตมันเป็นคู่ขนานกันไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกันออกไป
ก็อยากให้
จ๋าเล่าถึงแบบการมาทำงานครั้งนี้ว่ามีเริ่มมาจากอะไรบ้าง
คือจ๋าเรียนคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ธรรมศาสตร์อะค่ะก็เลยว่าปี 2ก่อนจบเนี่ยได้มาฝึกงานที่นี่ก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้หรอกว่าสนามหลวงมีองค์กรนี้คือไม่รู้จักองค์กรนี้แต่ว่าเราอยากฝึกงานในกรุงเทพเพราะว่าเราไม่อยากออกไปต่างจังหวัดไกล ก็ลงมาทำ ครอบครัวก็ห่วงเหมือนกันว่า มันไม่ปลอดภัยนะสนามหลวงคือแบบว่าคนอื่นจะเข้าใจว่ามันเป็นแบบว่าแหล่งอาชญากรรมมีอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นเนี้ยค่ะแล้วลงพื้นที่กลางคืนก็ถูกเช็คอยู่ตลอดเวลา แต่ลงมาแล้วมันรู้สึกว่ามันเห็นน้ำใจของคน แล้วเจอคำถามคำถามหนึ่งของผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งร้องไห้แล้วลูกเขาอายุเท่าจ๋าไงในช่วงนั้นก็ คำว่าแม่หาซื้อได้ไหมสนามหลวงเราไม่รู้ว่าเราจะปลอบยังไงร้องไห้ก็ไม่ได้ร้องไห้ก็ยิ่งทำให้เขาร้อง ก็เลยยิ่งหาคำตอบคนอันนี้ไปเรื่อยๆคือแบบมันพบคำตอบว่าคนที่ออกมาในถนนเนี่ยไม่ใช่คนจนอย่างเดียวแต่มันมีปมในใจของแต่ละคนที่ถูกกระทำในเชิงลึกคือมันมีเรื่องราวเยอะแล้วคือเราไม่รู้ว่าคือชีวิตจริงยิ่งกว่าละครแต่ว่าอันเนี้ยมันยิ่งกว่านิยายน้ำเน่าอ่ะคือเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ถูกสะท้อนสู่สังคมอ่ะแล้วสังคมก็ไม่เคยรับรู้ว่ามันมีอย่างเงี้ย เพราะว่าประเทศไทยเขาไม่รู้ว่า มีคนทำงานกับโฮมเลสเราพยายามทำให้คนมองเห็นคนเท่ากันคุณกับเขาเราเท่ากันแต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องมีฐานะการเงินเท่ากันนะเท่ากันในความเป็นมนุษย์เท่ากัน
บางทีอาจจะเป็นความกลัว บางทีอาจจะเป็นความไม่เข้าใจ หรืออาจจะเป็นความไม่ใส่ใจ ที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนกำแพงที่กั้นพวกเราให้ออกจากกัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับ กำแพงของทั้งฟาริและชิงชิง กำลังจะถูกทำลายลงในช่วงบ่ายของวันนี้
เคสพี่หนุ่ยก็จะเป็นก็คือจากเด็กเล่ร่อนจนโตในที่นี้ค่ะ แกก็จะรวมกลุ่มกันทำงานเสร็จก็จะมากินเหล้าแต่พอกินเหล้าแล้วจะถูกขโมยก็จะถูกตีหัวบ่อยๆจนล่าสุดเนี่ยชัก พอชักแล้วเขาส่งโรงพยาบาลออกมาก็จะอย่างนี้เลยอะเบลอพูดเหมือน ไม่รู้เรื่องคือเหมือนว่าสมองส่วนหนึ่งเขาขาดอากาศหายใจแล้วเหมือนว่าตอนแรกคนเขาเข้าใจว่าตายไปแล้วแต่ว่า ฟื้นออกมาก็ไม่ค่อยสมเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยสมประกอบในทางด้านสมอง
หลังจากที่เดินรอบสนามหลวงครบรอบแล้วนะครับฟาริกับชิงชิงก็เดินกลับมาที่รถโมบาย ที่นั่นนะครับเราได้เจอกับคู่รักที่เป็นเหมือนตำนานของท้องสนามหลวงก็คือพี่โจ้กับพี่อุ้มนะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยทั้งคู่นะฮะ โดยทั้งสองคนนี้นะครับใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันอยู่ริมท้องถนนนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็รักกันมากอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ พี่นาทีก็เตือนพวกเราว่าหากจะทักเนี่ยก็ให้ทักพี่อุ้มก่อนนะครับผมเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะฮะเธอก็จะรู้สึกหึงครับเพราะคิดว่าพวกเราเนี่ยจะมาแย่งพี่โจ้นะฮะผู้ชายที่หล่อที่สุดสำหรับเธอไป ซึ่งตอนนี้นะฮะก็ดูเหมือนว่าเธอจะหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟครับโดยกาแฟเนี่ยเป็นเหมือนยาวิเศษที่เธอต้องกินทุกวันเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ครับผม ซึ่งตอนที่เราไปเจอพี่โจกับพี่อุ้มนะครับทั้งคู่ก็กำลังช่วยน้องนุกนะฮะแต่งตัวอยู่โดยน้องนุกก็เป็นสาวน้อยอีกคนหนึ่งซึ่งมีอาการป่วยเช่นกันครับ
นี่เพิ่งทานข้าวเหรอ
ก็ไปนั่งหลับ
มื้อไหนเนี่ยมื้อไหน
ไป สกลนครนู่นแหละ เราก็ไม่ลักขโมยของใครเราก็สู้ชีวิตนั่นแหละ ด้วยลำแข้งของตัวเอง เก็บขวดขายอยู่กันมา16 ปีแล้ว จนพี่นาทีเขารู้หมดอะ ตั้งแต่ยังเมียยังไม่ท้องเลยจะท้องอ่ะ แล้วไปคลอดโรงพยาบาลกลาง เสียเงินหมื่นกว่าแต่ว่าพี่นาทีเดินเรื่องให้กับยายจ๋าตั้งคณะเลย บอกแล้วกาแฟไม่ได้กิน <laughs> กาแฟไม่ได้กินก็บอก
พี่อุ้มดูอารมณ์ที่ดี
โอเค
มันติดกาแฟ
ข้าวน้อยผิดไปแล้ว
อยาก
พวกเธอไม่มีรัก
ชอบมากเลยดารา
บอก
ไม่ได้เป็นดารา ไม่ได้เป็นดารา
ไม่ชอบแล้ว
ไม่ชอบเลย
ในช่วงเย็นนะครับทีมงานอิสระชนนะฮะได้ร่วมกับกลุ่มอาสาสมัครที่รวมตัวกันทาง Facebook ไปแจกของให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่ตามท้องถนนแถวพาหุรัด ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ใช่ผู้ป่วยแต่จะเป็นคนไร้บ้านหรือไม่ก็คนเร่ร่อน ถ้าหากว่าในการเดินสำรวจเมื่อช่วงบ่ายนั้นนะครับ เราได้พบกับความรู้สึกบางอย่าง ที่ก่อนหน้านี้เราไม่คิดว่าจะได้เจอตามท้องถนน อย่างเช่นความเอื้ออาทรความรักและมิตรภาพ ที่พาหุรัดยามค่ำคืนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ที่เราได้พบกับสิ่งที่ลึกซึ้งในที่ที่เราไม่เคยคิดจะมองหา สิ่งที่คนแถวนี้เรียกกันเล่นๆว่า ภูมิปัญญาข้างถนน
ฟ้ารู้สึกว่าทุกคนอ่ะ มีคำถามในตัวเองมากมายอยู่แล้ว ลองหยิบเรื่องแบบ ง่ายๆที่คิดว่าทำได้อะเริ่มทำเริ่มตามหาคำตอบเริ่มแบบรู้สึกว่า เฮ้ยอยากสนุกกับมันคือไม่ใช่คำว่าต้องนะคือใช้คำว่าแบบอยากสนุกพอสนุกแล้วปุ๊บมันจะแบบ เฮ้ยมันจะอยากอ่ะมันจะมีพลังบางอย่างเข้ามาแบบ เฮ้ยฉันอยากทำอันนี้อะไรเงี้ย แล้วถ้ายิ่งมันทำแล้วมันได้ผลอะไรบางอย่างที่สะท้อนความรู้สึกหรือแบบ ความรู้สึกหรือความคิดหรือทัศนคติอะไรมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบภูมิใจกับการที่เราได้ก้าวที่จะไปทำเริ่มทำตั้งแต่อันนั้นนะคะ
ถึงแม้ว่าในค่ำคืนนี้นะครับการเดินทางร่วมกันสั้นๆของพวกเราได้ดำเนินมาถึงจุดจบ และถึงเวลาที่พวกเราจะต้องแยกย้ายกันกลับไปยังชีวิตของตัวเองตามลำพัง แต่ว่าท้องถนนที่แสนมืดมิดและเงียบสงัดนี้ ก็ไม่ได้ทำให้พวกเรารู้สึกกลัวเลย เพราะความเข้าใจใหม่ๆที่เราได้ติดตัวมาด้วยนะครับ ทำให้เราอุ่นใจ ทำให้เรารู้ว่า ทุกเงามืดที่กำลังทอดกายพักผ่อนอยู่ตามต้นไม้ทุกต้นบริเวณท้องสนามหลวงแห่งนี้นั้น ทุกๆคนก็คือเพื่อนมนุษย์ ที่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเรา
ก็ทำให้เราเข้าใจกันและกันมนุษย์ด้วยกันมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ขอบคุณน้องวรรณสิงห์ประเสริฐกุลมากครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนจากมีข่าวดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับมีโครงการดีๆที่ชื่อว่าพลังคนสร้างสรรค์โลกรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินมีรายละเอียดให้ติดตามชมกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ